สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่บีอยู่ที่
วัสดุก่อสร้างนะคะ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่บีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ทัวร์หน้าร้านนะคะแม่บี
เช้าบรรยากาศตอนเช้านะคะ
ตอนเช้าๆนะคะ เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ 6:30 ถึง
ตอนนี้ก็เวลา
7 โมงนะคะ ร้านเราเปิดเรียบร้อยนะคะ
6:30
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะอุดหนุนใช้บริการได้เลยนะคะ ขาดเหลืออะไรนะคะเพื่อนๆนี่ก็หน้าร้านนะคะก็
ก่อสร้างแถวโซน บ้านแม่บีนะคะจะเปิดเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า
มีอุปกรณ์หลากหลายประเภทเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นะคะ
อาชีพ ออกไปสวน ไป ไร่อ้อยไร่
ที่แม่บีถ่ายทำนะคะ
รีบไปแต่เช้าเพราะว่าอากาศดีหน่อยลูกค้าจะมา
บรรยากาศเช้าๆนะคะก็ แดดก็ยังไม่ออกเนาะ
แวะซื้อ
อากาศ
แต่เช้าๆ
ช่วงนี้ก็จะเย็นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ เราก็มีทั้งรถเข็นนะคะ อุปกรณ์เกษตร อุปกรณ์ทำการเกษตรนะคะ อันนี้คือหน้าร้านหน้าบ้านเนาะ
เสียว
ถนนยังโล่งๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว
สิงโต
แม่บี พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ
สิงโตก็ตื่นแต่เช้า
อากาศดีมากๆค่ะ ปลอดโปร่งดีค่ะ ช่วงเช้านะคะ นี่พนักงานก็ เปิดรั้วนะคะ ของเราก็ซื้อมันสำปะหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ
เราซื้อ ร้านเรารับซื้อมันสำปะหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ มันแห้งก็ซื้อนะคะ
ฝากร้าน
มันแห้งก็
ศิริวัฒน์รุ่งเรืองนะคะ ใครผ่านมาผ่านแวะมาทักทายมา ใช้บริการได้นะคะ ฝากร้าน น้อยๆด้วยนะคะ ของแม่บีด้วยนะคะเพื่อน
ร้านเราขายรถดำด้วยนะคะเพื่อนๆ
ๆ นี่
ผู้ใดอยากดาวรถก็มาดาวด้วย
อุปกรณ์เกษตรพลั่วแล้วก็นี่นะคะ ประตูมีหลายแบบเลยค่ะ หลายราคาค่ะเพื่อนๆค่ะ
โอ้ ทิกเกอร์
อุปกรณ์รถไถนะคะเพื่อนๆสุขภัณฑ์
นี่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็มีเนาะเพราะว่าโซนทางบ้านแม่บีเนี่ยทำการเกษตรกันเยอะมากๆเลยนะคะทั้งไร่อ้อยไร่มัน แล้วก็ทำนาข้าวนะคะเพื่อนๆนี่แล้วก็
โอ้ติด ติด
ทั้งยางพารานะคะเพื่อนๆอุปกรณ์ยางพาราแม่บีก็มีเด้อ
อะไรลูกอะไรเป็นอะไรโอ้ยโอ้ย
แวะอุดหนุนได้นะคะฝากร้านน้อยๆอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆหน่อยนะคะ
เขียว
นี่เป็นน้ำมันเครื่องนะคะเพื่อนๆนี่เป็นขนาด1ลิตร
มีน้ำมันเครื่องด้วยนะคะเพื่อน น้ำมันเครื่องก็
ขวด 1ลิตร
มีทั้งของรถมอเตอร์ไซค์รถ
มีหลายประเภทนะคะมีทั้ง
ไถ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมัน power อะไรก็มีเนาะ
นี่
นี่ขนาด5ลิตรนะคะ4ลิตร5ลิตร6ลิตร7ลิตรแล้วแต่ ของ จะยี่ห้อไหนนะคะเขาทำมานะคะนี่เป็นจระบีนะคะเพื่อนๆมีครบหมดนะคะมีทั้ง
ก็มี
อะไหล่รถไถ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะแม่บีก็ติดร้านไว้เนาะ
นี่เป็นยางในรถไถนะคะเพื่อนๆยางในรถไม่ใช่
นี่เป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะคะเราก็
ยางในรถมอเตอร์ไซค์
ทั้ง ขายปลีกขายส่งนะคะเพื่อนๆราคาก็เบาๆนี่ยางในรถไถนะคะ
แบตเตอรี่เราก็มีนะคะแบตเตอรี่
นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ร้านเราก็มีนะคะทั้งรถ
รถยนต์ รถไถ
บรรทุกรถยนต์นะคะรถไถนะคะแล้วก็มีไว้ให้บริการลูกค้านะคะ
รถบรรทุก เพราะว่าโซนทางบ้านแม่บีเป็นโซน
น้ำมันเครื่องค่ะเพื่อนๆน้ำมัน
อาชีพเกษตรทำ เกษตรนะคะเพื่อนๆนี่ตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำ
นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์เกษตรเครื่องสูบน้ำนะคะ
เครื่องสูบน้ำนะคะเพื่อนๆมีทั้ง2นิ้ว 3 นิ้วนะคะ
เครื่องสูบน้ำ2นิ้ว3นิ้วนะคะก็มีเนาะ
อีก
แล้วแต่การใช้งานของเราแวะชมได้นะคะ
หนึ่งให้ดูนะคะ เครื่องสูบน้ำ ของยูร็อกนะคะเพื่อนๆนี่ ยูร็อก2นิ้วข้างบน3นิ้วอยู่ข้างล่าง ตัวนี้เป็นของ Honda
นี่เป็น
Honda แท้นะคะ
เครื่องสูบน้ำ Honda แท้เด้อตัวนี้นะคะ ก็มีพวกสายยา
มีสายยาง
งน้ำนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ประตูนะคะ ประตูรุ่นขายดีนะคะ ที่เราเอามาโชว์หน้าร้านนะคะ มีประตูภายในประตูไม้ภายนอกคือมีหมดนะคะ
ชุดโต๊ะหินอ่อนค่ะเพื่อน
นี่ โต๊ะชุดโต๊ะหินอ่อนนะคะเพื่อนๆชุดยาวลายลอฟสไตล์ลอฟนะคะ
ๆขัดมา สไตล์ลอฟ
ก็สวยอีกแบบนะคะ
ไม่ใช่
ก็ทั้งแจกทั้งแถมนะคะเพื่อนๆทั้งแจกทั้งขายนะคะ
สติกเกอ ร์โอ้ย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  เล่น
จอมยุ่ง
แดงมากเลย เล่นแดงมากเลย
ส่วนตัวนี้นะคะเพลารถไถนะคะ เป็นเพลารถไถ ยาวเมตร10นะคะ ยาว1 เมตร 10 เซนตัวนี้เป็นเพลาตัน อะไหล่รถไถแล้วก็มีนะคะ มี ล้อ อันนี้คือล้อหน้ารถไถนะคะเพื่อน นี่ ตัวนี้เป็นเกลียวเร่งนะคะเพื่อนๆเกลียวเร่งใช้ตรึงโซ่ นี่มีหลายรุ่นหลายขนาดเลยเด้อ เล็กอันใหญ่อันใหญ่อันเล็กมีหมดเลย นี่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้รุ่นนี้มีเล็กกว่านี้อีกนะคะเพื่อน นี่รุ่นกลาง นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่ ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็จะมีเล็กสุดจะเป็นรุ่นนี้ นี่เล็กสุด เล็กสุด นี่มีเป็นสีสเปรย์ ยังกับ ลวดเชื่อมนะคะเพื่อนลวดเชื่อม รางลวดเชื่อม อันนี้เป็นลวดเชื่อมรุ่นอะไรเนี่ย ลวดเชื่อมลวดเชื่อม น้ำมัน2 ที น้ำมัน2 น้ำมันดี แบตเตอรี่แบตเตอรี่จาระบี จัดการมัน ใช่ละน้ำมัน power อันนี้น้ำมันหม้ออันนี้ หม้อน้ำน้ำมันหม้อน้ำ อันนี้น้ำมัน power น้ำมัน power ก็มีเด้อพี่น้องน้ำมัน power น้ำมัน power ขายดีดี อันนี้ก็จะเป็น